ครับผมอภินันท์ เรืองประเภทครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในเขตจังหวัดนครสวรรค์นะเป็นตัวจังหวัดที่ใหญ่นะครับมีองค์กรปกครองท้องถิ่นน่ะ มากที่สุดในเขตภาคหกของเรานะครับรัฐบาลนะครับได้มีงบประมาณนะครับเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันนี่แหละนะครับแต่ก่อนนะฮะจะเป็นหัวละยี่สิบบาทต่อน้องๆหนึ่งคนปัจจุบันนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้เพิ่มให้เป็นยี่สิบเอ็ดบาทนะครับต่อคนนะครับซึ่งเป็นงบประมาณนะครับที่เยอะมากนะครับเมื่อรวมกันทั้งประเทศแล้วนะครับวันนี้นะครับก็จะมีเคสตัวอย่างนะครับกรณีที่มีการทุจริตโครงการอาหารกลางวันขึ้นมานะครับเพราะว่าโครงการเนี้ย หลายๆอย่างนะครับทุกโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กอะจะต้องมีงบสนับสนุนในโครงการอาหารกลางวันเยอะมากนะก็อยากจะให้โครงการนี้ครับ อาอาหารกลางวันของน้องๆนักเรียนเนี่ย ใช้จ่ายนะครับตรงตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณที่ได้รับมานะครับ หลายๆโรงเรียนนะครับอาจจะได้รับงบประมาณมาแล้ว อาจจะไปขอร้องหรือไปต่อรองนะครับกับผู้ประกอบการเพื่อที่จะ ลดราคาค่าอาหารกลางวันลงมาแล้วก็ส่วนต่างของเงินที่ได้มานะครับบางโรงเรียนก็อาจจะไป นำมานะครับใช้ในการพัฒนาโรงเรียนบางโรงเรียนก็อาจจะเป็นเงินทอนนะครับ กลับมาสู่ผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งการกระทำ อย่างที่ยกตัวอย่างที่กล่าวมานี่ครับเป็นการกระทำที่ ใช้เงินไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของงบประมาณนะครับถือว่าเป็นกรณีทุจริตประเภทหนึ่งซึ่งปัจจุบันนะครับคณะกรรมการปปชนะครับ ก็มีหลายคดีนะครับที่มีการตั้งไต่สวนนะครับในกรณีทุจริตอาหารกลางวันนะครับทั้งประเทศเลยในเขตภาคหกของเรา ก็มีอยู่หลายโรงเรียนนะครับที่มีการตั้งไต่สวนอยู่นะครับจนคณะกรรมการปปชได้มีมติชี้มูลความผิดนะครับทั้งทางอาญาและทางวินัยนะครับตัวผมเองนะครับซึ่งก็ มาดำรงตำแหน่งตรงนี้แหละก็อยากจะ ให้นะครับหลายๆสถาบันการศึกษาเนี่ยครับตระหนักถึงงบประมาณตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ปัจจุบันนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ช่วยเป็นหูเป็นตาว่าน้องๆนะครับลูกหลานของเขาเนี่ยได้รับอาหารที่มีคุณภาพตรงตามวัตถุประสงค์หรือว่าไทยสกูลลันช์เนี่ยครับมากน้อยเพียงใดนะครับกรณี หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการทุจริตนะครับซึ่ง มันบั่นทอนนะครับกระบวนการการศึกษาแล้วก็คุณภาพของน้องๆนักเรียนนะครับก็อยากจะให้หลายๆหน่วยงานนะครับตระหนักถึงความสำคัญของตรงนี้ด้วยครับหวังว่านะครับจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับ จะเรื่องทุจริตเนี่ยครับจะค่อยๆลดลงนะครับเพราะว่า ไอ ที เอ ของจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยครับคือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสนะครับได้คะแนนระดับที่สูงมากสูงมากตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นรัฐราชนะครับร่วมใจกันที่จะ อ่า ขจัดการทุจริต ให้หมดไปจากบ้านเราครับครับสวัสดีครับ